สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาบอกอาหารที่กินแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งนะคะ ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุด สี่สิบเก้าจุดเจ็ด อยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนน้ำหนักรูปร่างก็ยังอยู่คงที่ด้วยการกินแบบสลับนะคะ พอเราผอมได้ที่หรือแบบผอมแล้วเงี้ย เราก็แค่วันเว้นวันก็ได้นะคะ
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
ครับค่ะ ในสถานการณ์โควิดนะคะ ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีเนาะ ทุกคนก็อาจจะท้อแท้ใจ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน รวมถึงตัวเองด้วยนะคะ ให้พวกเราสู้ แล้วก็อยู่ให้ถึงวันที่เราจะมีชัยชนะประกาศชนะกับโควิดนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ